สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สู่ขู่สู่คน ผู้ติดตามรัฐบาลปู่ขุนเนาะ สุด เต็มสุดใหญ่ ก็ ไปดีคือเก่านั่นล่ะพี่น้องสุดเต็มสุดใหญ่บ่ว่าสุดใดของปู่ขุนมีไปแต่ว่าหังมีหลายโต แต่ให้พี่น้องจับเอาเองเด้อพี่น้องเด้อ มักตัวใด เพราะว่าปู่จัดลงไปแล้วเอาไปเบิ่ง ใส่ของผู้อื่นนำเพราะว่า มันมีหลายคู่ แต่หัง แต่หังแม่นพี่น้อง สุดเต็ม มีหลายคู่ตาหักแม่น วิ่งก็บ่ค่อยผิดดอกพี่น้อง คันรูดเอาก็ ทันทีโลด คันรูดก็ได้เนาะ รอบที่ผ่านมาวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกกะ ก็จับไว้ให้ มันก็สิมียี่สิบเอ็ดคู่พี่น้องประจำตัวยืน พี่น้องเอาไปเบิ่ง ใส่เลขเจ้าของไปเบิ่งใส่เลข สำนักอื่นนำ ว่าเขามาตัวใด เขาเจ้าเพิ่นมาตัวใด ไปเบิ่งใส่กัน สำนักมาอื่นมาจังใด สำนักหลายๆสำนัก มาแบบใดแบบใดก็ไปเบิ่งใส่กัน เบิ่งใส่กัน คิดใส่กันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มาลง ร่วมกัน หลายสำนักจับมามาตัวเดียวกัน จากสำนักมาตัวนี้จากสำนัก ตัวนี้ มี คันสำนักเขาเจ้ามาปุ๊บตัวเก่งเขาเจ้ามาปุ๊บมาเบิ่งอันนี้พี่น้อง มาเบิ่งสุดเต็มปูใส่โลด มันมีบ่ขัน ขันในสุดเต็มปูมีนี่คือ มา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ละพี่น้องเลขเขาเจ้าก็ได้ ถ้ามีของปู คือเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์มา บ่ว่าสิ ลางเที่ยก็มาตัวกลับพี่น้องเนาะคือจัง วันที่สิบหกนี่สิผ่านมานี่มาตัวกลับพี่น้อง ตัวจอ ศูนย์เก้าเป็นเก้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ปูไปฟันอยู่ศูนย์ห้า ฟันอยู่เก้าห้า ฟันอยู่สองห้า มันเป็นเก้าศูนย์ เป็นตัวกลับ แต่ว่าปูบ่ได้ฟันที่ศูนย์เก้าปูฟันแต่ ศูนย์ห้า เก้าห้าสองห้า ยืนอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ยืนอยู่ศูนย์อยู่ห้านะพี่น้อง กะ กะว่ากะสามตัวก็ยังเป็นแปดศูนย์ห้า สองตัววิ่งก็ยังเป็นศูนย์กับห้า ก็เขาวิ่งคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะเป็น วิ่งลูดก็ขันลูดก็ลูดศูนย์ละพี่น้องเนาะลูดศูนย์ลูดห้า ลูดศูนย์ลูดห้า ก็ผ่านได้มาคือเก่าพี่น้องเนาะ แปลว่า สูตรเต็มนี่ ชุดเต็มนี่ ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ เขาตัวเจาะ แต่ว่าเป็นตัวกลับ ศูนย์เก้า เป็นเก้าศูนย์ เมื่อนี้ ของวันที่หนึ่งธันวาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อให้พี่น้องมาเบิ่งวันที่หนึ่งธันวาซูมตะกล่อง วันที่หนึ่งธันวามาแล้วพี่น้อง เขามาเบิ่งกัน มาเชียร์มาแชร์กันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งกันไป ถึงสิหลายคู่แต่กะ เป็นตัวยืนได้นะเป็นตัว เป็นเลขขั้ววางสิแบบพี่น้องมันสิจัดมาเป็นแบบนี้สิเป็นเลขขั้วพี่น้องให้พี่น้องเข้าใจว่าเป็นเลขขั้ว จัดมาให้เบิ่ง แต่บางเที่ยวกะ มาทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อ บางเที่ยวก็มาไฟเดียว เอาวันที่หนึ่งธันวาพี่น้องจัดเลย บ่รอ จัดให้พี่น้องเบิ่งเลยวันที่หนึ่งธันวาแหละ จัดไปแล้วจัดไปพี่น้อง ที่หนึ่งธันวา จัดไปเลย จับลงมาจักหน่อย หกสาม หกสาม ใจเย็นๆได้พี่น้องเด้อเขียนงามๆ เขียนงามๆให้เบิ่ง สิได้บ่งามๆหกศูนย์ หกเจ็ด หกเจ็ด หกเจ็ดหกสี่ หกสี่ หกสี่ หกหนึ่ง หกหนึ่ง หกแปด หกแปด หกแปดแล้วก็ ลงมาก็ ศูนย์สาม ศูนย์บ่แม่นนะสามศูนย์พี่น้องเอ้ย ตัวนี้สาม โทษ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  ตัวนี้ศูนย์ สามศูนย์ เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อสามศูนย์นี่เอา ปูเอาลงผิดไปก่อน สามศูนย์ สามเจ็ด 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 แล้วก็ สามสี่ สามสี่ สามสี่สามหนึ่ง สามหนึ่ง สามหนึ่งสามแปด สามแปด สามแปด ศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง เอาสิเขียนอยากเขียนผิดอยู่เดียวเว้ย ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์แปด เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดแปด สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง สี่แปด สี่หนึ่งสี่แปด หนึ่งแปด หนึ่งแปด เขียนเลขวิ่งก่อนพี่น้อง วิ่ง เอาไว้นี่เราเลขวิ่ง วิ่ง วิ่ง เจ็ด สี่ลูด ลูด เจ็ดสี่ลูด วิ่งเจ็ดวิ่งสี่ลูด เด่นสี่พี่น้อง เด่นสี่ล่องเจ็ดเลขสามตัว เอาสีแดงๆเขียนเลยนะพี่น้องเนาะ หนึ่ง สี่เจ็ด หนึ่ง เจ็ดสี่ คู่เด่น แล้วก็คู่ร่องสุดร่อง หก สามศูนย์ จับให้สามคู่พี่น้อง เสียงดังนี่ก็คือเสียงกวดเดินวัดเด้อพี่น้องเด้อหลวงพี่เพิ่นกวดเดินวัด กวดใบบักขาม มาเบิ่งกัน พิจารณาเบิ่ง มักตัวใดในกลุ่มนี่มีสิบเอ็ดตัวแม่นบ่บัวหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดพอดีพี่น้อง บาดนี้ สิจัดให้พี่น้องเบิ่ง ตัวนี้เป็นเลขสามศูนย์นะพี่น้องเด้อเอาไว้ไว้นี่ให้เบิ่งก็ได้ ตัวนี้เป็นสามศูนย์นี่เอาไว้หัวนี่น้อยๆนี่ เขียนผิด เนี่ยตัวแดงๆเขียนไว้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นเลขสามศูนย์ สุดเต็มคือเที่ยวที่แล้วนะพี่น้อง ก็ผิดพลาดก็คือเป็นตัว ตัวกลับแค่นั้น เอามายืนยันอีกทีหนึ่ง ได้มาคู่หนึ่ง นี่เอามายืนยันเบิ่งอีกทีหนึ่งก้อนสิ ก้อนสิกลมนะพี่น้องเนาะ เอามายืนยัน คือมี เขาตัวเจาะแล้วพี่น้อง ศูนย์เก้า แต่ว่าตัวรูด ปูกระรูด ศูนย์กับห้านั่นล่ะ สามตัวให้มาหางเดียว ศูนย์ ศูนย์ห้าแปด บ่ ถือว่าเขามาได้อยู่เนาะพี่น้องผ่านได้อยู่ รอบที่แล้วก็ได้รอบนี้ที่เป็นตัวใดกะ เดี๋ยวปูสิกลมให้เบิ้งสิเอาให้เบิ้งเด้อพี่น้องเด้อมันมีตัวใดเนี่ยเที่ยวก้อนเอาเที่ยวก้อนให้เบิ้งอีกกัน เพื่อความแน่ใจของพี่น้อง เที่ยวก้อนก็มี เจ็ดศูนย์เจ็ดสาม เจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดสองเจ็ดห้า ศูนย์สามศูนย์หก ศูนย์เก้าศูนย์สองศูนย์ห้า สามหก สามเก้า สามสองสามห้า หกเก้าหกสอง หกห้า เก้าสองเก้าห้าสองห้า ปูก็จัดไว้ สามกลมเนาะพี่น้องเนาะ แต่กับบ่แมน กลมตัวผิดกลมศูนย์ห้ากลมเก้าห้า กลมสองห้า ศูนย์เก้าบ่กลมศูนย์เก้าขามไว้เอาศูนย์หกกับศูนย์สองกว ล็อกไว้ ก็เลยเป็นศูนย์ศูนย์เก้าแต่ว่าเป็นเก้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะเป็นตัวกลับ ก็ยังผ่านมาได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะผ่านมาได้ถือว่าผ่านละพี่น้อง เอาว่านี่มาเบิ่งปูสีกบสีกลมสีไล สุดที่แล้วสุด เมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมนี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาตำตับกล่อง เลขจับคู่ก็มี ออกไป ลืมเขียนสื่อใส่น้ำตัวนี้โอ้ยลืมเขียน โลโก้ ไอ้นี้ หลง บ่เขียนโลโก้เจ้าของ ปู่ขุน บ้านนี้ก็จับ คู่มาบ้านนี้มีอยู่ มีเลขอยู่ห้าหลักเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้ามีอยู่หกหลัก หลักหน่อยหลักหลายกะพี่น้องก็ ไล่เบิ่งว่าหลักนี่มันสิมีตัวนี้ตัวเดียวจังสีหน้า บ้านนี้ก็มา หลักหกก็มี หกสามหกศูนย์ หกเจ็ด หกสี่หกหนึ่ง หกแปด ปูคือปูเด่นตัวนี้พี่น้องก็ต้องเอามาเป็นตัวรองนะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็ สามศูนย์สามเจ็ดสามสี่สามหนึ่งสามแปด ตัวนี้ก็มาเป็นตัวรอง ตัวนี้เป็นตัวรองนะพี่น้องเด้อ ตัวนี้ก็มาร่อง อันนี้ก็มา ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์แปด เป็นตัวกลมพี่น้องนี่ตัวกลม ตัวกลมตัวเด่นไหนเนาะพี่น้องเนาะตัวกลม บัดนี้ก็มาลักเก็ตก็มีเก็ตสี่เก็ตหนึ่งเก็ตแปด ไฟดับ อืม ไฟดับไปข้าวหนึ่งพี่น้องวูบหนึ่งเนาะมืดไปหน่อยหนึ่ง ศูนย์บัดนี้ก็ ก็มีเก็ตสี่เก็ตหนึ่งเก็ตแปดฮอดนี่นะพี่น้องอ่า ก็มากลมเล่นเลยพี่น้องนี่กลมเล่น เก็ตสี่ กลมเล่น ตัวร่องอันนี้ก็มาร่องนะพี่น้องเด้อสี่หนึ่ง บัดนี้ก็มา ตัวเก่งของ สามตัวพี่น้อง สามตัว สามตัวฟันเลยเลยนี่พี่น้อง เอาสีน้ำเงินนี่นะมาลองฟันเลย สามตัว มันกับตัวรองพี่น้อง เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อบัดนี้เด้อ แคปหน้าจอ สิได้ทบทวนอีกเทื่อนึง รัฐบาลชุดเต็มพี่น้อง จับคู่ หกสาม หกศูนย์หกเจ็ดหกสี่หกหนึ่ง หกแปด หกสี่จับเข้ามาเป็นตัวรอง สามศูนย์สามเจ็ดสามสี่สามหนึ่งสามแปด สามศูนย์จับมาเป็นตัวรองสามสี่จับมาเป็นตัวรอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์แปด ศูนย์สี่เป็นตัวกลมเด่นพี่น้อง อ๋อดับอีกแล้วไฟมันคือบูบรู้แท้ ไฟดับสองเทียพี่น้อง ฮอด ศูนย์สี่เนาะ บัดนี้ก็ล็อกเก็ตกับเกตสี่เกตหนึ่งเกตแปด ก็กลมเด่นเกตสี่ สุดท้ายท้ายสุดก็ สี่หนึ่งสี่แปด ร่องสี่หนึ่ง เอาตัวนี้เขามาร่องอีกพี่น้องมันมาคู่เดียว น่าคิดคือกันเนาะพี่น้องเนาะเอามาเป็นตัวร่อง หนึ่งแปดเขามาคู่เดียว สำนี่ล่ะพี่น้องเอาไป พิจารณาเบิ่งเด้อผู้ใดมักกะจัดผู้ใดขัดกะผ่าน พี่น้องทุกคนผู้ใดเข้ามากะ จับไปเบิ่งใส่ เลขสำนักอื่นนำ เพื่อว่ามันสิมาตรงกันเนาะพี่น้องเนาะอาจสิมาตรงกัน พี่น้องก็สิได้จับได้ตัดเลขถูกเนาะ ฟันเลขตัวหนักๆถูกให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนผู้มาติดตาม โชคหมานกันเด้อวันที่หนึ่งตอนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เฮาเริ่มเข้าศักราชใหม่แล้วสิเข้าปีใหม่เฮาแล้วอีกสองรอบก็ถึงปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ รอบอีกสองรอบก็เป็นปีใหม่แล้วเด้เฮ้รับปีใหม่แล้วรอบที่สามพี่น้อง ครอบครัวสุขุสุขคน ปีเก่าบ่ว่าปีเก่าส่งท้ายนี่ก็ให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเงินนองทองไหลอย่าเจ็บอย่าจนกัน ให้คุณพระนำรักษาให้เทวดานำคุ้มครอง สุขุสุขคนในครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข พ้อกันใหม่สุดต่อไปพี่น้องสวัสดี